สวัสดีค่ะ แอนสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้นะคะ มีใครเป็นสาวก Swift ไหมเอ่ย วันนี้นะคะ พา Swift ปี สองพันสิบแปด มาให้ชมนะ ราคาถูกลงถึงเกือบ สองแสน บาท คันนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นด้วยนะคะ ก็คือ Swift หนึ่งจุดสอง GLX Navi นะคะ นี่คันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าราคาเหลือแค่ สี่แสน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ แล้วเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคันนี้มีออปชั่นอะไรให้บ้างนะคะ เริ่มมาที่กระจังหน้าเลยนี่นะคะ มาพร้อมกับนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ และมี Daytime Running Light ให้ด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าเลย ตัวนี้ตัวท็อปนะ ล้อแม็กด้านข้างนะคะ ก็เป็นแม็กจากโรงงานนะ ขอบ สิบหก นะสำหรับตัวนี้อ่าคันนี้นะใส่สเกิร์ตมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้ว และได้ไปในราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ วันนี้มาให้ส่วนลดถึง แปดหมื่น บาท เดี๋ยวรอชมท้ายคลิปเลย ไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ด้านข้างกระจกแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยนะคะ ก็คือ smart keyless นะคะ เราก็เปิดได้เลย มาที่ภายในของเขานะคะอ่าถ้ามองเผินๆนะคะ อาจจะดูว่าเฮ้ยตกแต่งภายในสีดำทั้งหมดไม่ใช่นะคะ เขามีตัดสีขาวให้ด้วยเล็กๆนะคะ เข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ อันนี้เขาบุมาอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้เป็น push start ด้วยนะคะ ก็ขับง่ายมากๆนะคะอ่านี่เรามาสตาร์ทกันให้ดูเลย รถปี สองพันสิบแปด นะสำหรับคันนี้พวงมาลัยของเขานะคะ นี่แตกต่างนะ เป็นพวงมาลัยแบบ สาม ก้านนะคะ รูปทรงแบบ D shape นะคะ ก็คือเขาจะตัดตรงนี้นะเพื่อเพิ่มพื้นที่ตรงขาตรงนี้ให้เราปกติเป็นพวงมาลัยวงกลมใช่ไหมเอ่ย มันก็จะแคบนะคะสำหรับใครที่อ่าสูงๆเนาะ ตัวนี้เขาก็จะเพิ่มให้มันพื้นที่มากขึ้นด้วยนะคะสำหรับที่ไว้ขาตรงนี้ หน้าจอของเขาก็ให้มาแบบจุใจเลยนะคะ ก็เป็นหน้าจอแบบ เจ็ด นิ้วนะคะ หน้าจอสัมผัสทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วใหญ่ๆแบบนี้เลย สามารถเชื่อมนะคะอ่าบลูทูธนะคะ ฟังวิทยุ เอ เอ็ม ได้ปกติเลย และก็จะมีนะคะ ยู เอส บี มาให้นะคะหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะหนึ่งช่องตรงนี้เลยนะคะอ่าแล้วก็มี power outlet ให้อีกหนึ่งช่องนะ และที่พิเศษสุดๆไปเลยสำหรับใครที่ใช้ iPhone ตัวนี้นะ สามารถเสียบ ยู เอส บี เพื่อใช้ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะอ่านี่เลยพวงมาลัยก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะ ตรงนี้ก็รับสายนะคะ โทรออกนะคะอ่าได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับนะคะ ต่างๆนะคะ นี่ก็ควบคุมเครื่องเสียงนะ เราจะปิดเสียงตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าสามารถสั่งใช้งานหน้าจอจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น cruise control นะสำหรับ Swift คันนี้นะคะ มี cruise control มาให้ด้วย เลขไมล์ของเขานะคะ รถปี สองพันสิบแปด สองหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะคะ เลขไมล์ยังไม่เยอะเลย ใครที่อยากได้ Swift นะคะ ในราคาคุ้มๆแบบนี้นะคะ แต่สภาพเหมือนมือหนึ่งนะ บอกเลยว่าคันนี้นะต้องรีบจัดนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ขับง่ายนะคะคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหลังกันนะคะ สำหรับนะที่นั่งของผู้โดยสารนะอ่านี่เลยนะเขานะคะเอาอ่าที่เปิดประตูนะคะมาไว้ตรงข้างๆแบบนี้นะคะก็เป็นดีไซน์หนึ่งเลยที่ถือว่าโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะเอามาซ่อนไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนด้านหลังของเขานะคะก็นี่เลยนะคะสำหรับ ที่นั่งนะคะด้านหลังนะคะก็นั่งได้สามคนแบบสบายๆนะคะไม่ได้แคบนะเป็นรถไซส์เล็กที่ก็ไม่ได้แคบจนเกินไปนะคะก็ยังเหลือที่ อ่าขาเรานะคะอีกเยอะเลยนะสำหรับใครที่ตัวสูงนะก็ยังนั่งได้สบายอยู่นะเพราะแอนก็สูงหนึ่งร้อยหกสิบสามนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังของเขากันนะคะมากันที่ด้านหลังนะคะก็จะมีเซ็นเซอร์ให้สองจุดนะคะ คันนี้นะคะมีกล้องหลังให้นะคะตัวนี้ก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะนี่เลยกล้องเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ สำหรับพื้นที่ในการเก็บสัมภาระด้านหลังนะของเขาก็ไม่น้อยหน้านะถ้าเป็นสวิฟนะคะก็อาจจะไม่ได้จุของได้เยอะมากนะคะแต่ถ้าใครที่ต้องการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะคะเราก็สามารถพับเบาะลงไปได้นะคะก็ เบาะนะคะจะพับปรับแยกได้หกสิบ สี่สิบเลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ชมวิดีโอนะคะหรือว่า YouTube ของแอนอยู่ตอนนี้บอกเลยนี่ราคาหน้าป้ายพี่เก่งเอาให้ลูกค้าดูนะคะ หนึ่งจุดสอง GLX Navi ตัวท็อปสุดนะราคาหน้าร้านนะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะวันนี้จัดส่วนลดให้หนักแบบจัดเต็มเลยนะ แปดหมื่น บาทราคานะเหลือแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะอ่านี่เลยคุ้มมากๆนะราคานี้เป็นราคาเงินสดตัดโปรนะพี่ยังไม่รวมแวตและค่าดำเนินการนะหรือว่าใครที่อยากผ่อนนะคะก็ได้เลยนะงวดผ่อน แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นตลอดสัญญานะคะสำหรับสวิฟคันนี้ใครที่สนใจสามารถติดต่อแอนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า แปด หนึ่ง หก เจ็ด หก แอนสามเหลี่ยมออโต้นะคะและลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดช่วงนี้ไม่สะดวกเดินทางมาเรามีบริการเซ็นเอกสารและส่งรถถึงที่นะคะไม่มีค่าใช้จ่ายนะพี่อ่าสามเหลี่ยมออโต้รถสวยถูกใจไกลแค่ไหนก็คุ้มอย่าลืมนะคะเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้สวัสดีค่ะ
เพื่อให้รถสวยๆ ไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กดเลยครับ กดเลย กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ